เรื่องวิเชียรชัยบัง ภาพปรีดาปัญญาจันทร์ หมอช้างเพียรเรียนรู้ขยันอ่านขยันค้นคว้า จนรู้จักโรค รู้จักยา รู้จักรักษา เมื่อเก่งแล้วจนได้ดูแลคนอื่น แต่ละวันหมอช้างต้องอดทนทำงานจากเช้าจรดเย็น เพราะมีคนไข้เยอะแยะ จบจนเย็นย่ำแล้ว หมอช้างยังไม่ได้เลิกพัก และคุณชะนีก็เข็นมามาคลานบอกว่าปวดท้อง คุณชะนีกินผลไม้ที่น่าจะเน่าจนท้องเสีย หมอช้างแนะนำว่าให้กินผักเยอะๆ จะได้หายจากท้องผูก ชั่วเวลาไม่นานคุณหมีตัวใหญ่ก็คลานเข้ามาหา เพราะตกต้นไม้เจ็บ ขาหักเจ็บปวดร้องโอดโอย